สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะมาทดสอบรถ 6640 นะฮะคาน่านิวฮอลแลนด์นะครับผม ตัวนี้เป็นปี 96 นะครับ นะฮะคันนี้ลูกค้าจังหวัดตรัง นะครับจังหวัดตรังนะฮะได้ทำการมัดจำมาแล้วนะครับผม ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจเรานะฮะมัดจำโดยไม่การแม้มาดูรถเลยครับ ให้ทางเราเช็คสภาพให้ เราก็จะส่งได้เลยนะครับผม วันนี้เราเลยเอารถหลังจากที่เช็คสภาพเสร็จแล้วนะครับเราก็เลยเอารถมาทดสอบนะฮะ ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับผม ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจนะฮะ ให้กับทั้ง ผู้ซื้อนะครับ และทางผู้ขายนะฮะ ว่ารถคันนี้นี่ทำงานได้แน่นอนนะครับ รถคันนี้นี่เราทำการเช็คใหม่นะฮะ ระบบคานหน้านี่เปลี่ยนซีลทุกจุดนะครับ เฟืองยังสวยอยู่นะฮะยางใหม่หมดเลยสีใหม่บางคนหลังใหม่ นะครับระบบไฟนี่เดินใหม่หมดเลยครับ นะฮะอุปกรณ์ติดรถคันนี้จะเป็นจัน7และดันหน้านะครับผมที่ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะฮะจะเป็นจัน7และก็ดันหน้า จัน7ของ CMT นะครับ ดันหน้าแค่หิ้งหลีนะฮะ แต่วันนี้เราเอาใส่1,300มานะครับผม เพื่อ ที่จะทดสอบแบบหนักๆนะฮะเพราะ1,300เนี่ยมันจะหนักเครื่องนะครับผมเวลาลองรถเนี่ยมันจะเครื่องจะร้อนเร็วนะครับ คือร้อนเร็วหมายถึงว่าเครื่องจะทำงานหนักกว่า1,700นะฮะ นะครับ 1,700งานสบายๆครับผมถ่ายเบาๆ นะครับมันก็จะร้อนช้า ระบบไฮดรอลิกก็จะร้อนช้านะครับเพราะทำงานเบานะฮะ วันนี้เราเลยใส่1,300มา เพื่อที่จะ ให้ร้อนเร็วครับ จะได้ ดูนะครับว่าระบบไฮดรอลิกระบบปั๊มขาวมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับผม ถ้ามีปัญหาเราจะได้แก้ไขให้เรียบร้อยนะก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าครับผมนะฮะ ตัวนี้ให้ช่างป้อม สโลว์นะฮะ ทดสอบดูครับผมนะฮะ สำหรับเท่าที่ดูตอนนี้นะครับผม ทำงานมา สักพักหนึ่งนะก็จะไม่พบปัญหาใดๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทดสอบ1,700ไปนะฮะ แปลงนี้นะครับแปลงเดียวกันนี้ครับผมแต่1,700ไป ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับก็ไม่เจอนะฮะไม่เจอปัญหาใดๆนะครับผม วันนี้ก็เลยเอา1,300มาลองอีกเที่ยวครับเพื่อความชัวร์นะฮะความมั่นใจนะครับ อันนี้เป็นแปลงนี้เป็น ไร่ผักเก่านะครับผมนะฮะ ของใช้แมคโครขุดร่องไว้นะครับ ขุดร่องสวนไว้ เลยถ่ายยากนิดนึงนะครับ ถ่ายไม่ค่อยเป็นหน้าเป็นตาครับ คันนี้เรา ขายไปในราคา 700,000 นะครับผม ส่งให้ฟรีนะฮะ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนครับ นะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับผม จะส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ราคานี้ นะครับ ถ้าท่านใดชอบหรือสนใจนะครับรถรุ่นนี้นะครับผมทางเราจะมีอีกนะฮะ ก็สามารถโทรมาคุยมาสอบถามกับเราได้เลยครับผมเราเช็คให้พร้อมใช้แน่นอนนะครับผมก่อนที่จะส่งมอบเราก็จะทดสอบแบบนี้นะครับ นะฮะเพื่อหาจุดบกพร่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนส่งงานนะฮะ ครับผมหลังจากที่ทดสอบมา เป็นระยะเวลาหนึ่งนะฮะพอสมควรแล้วครับผม ทีนี้เรา เดี๋ยวจะสอบถามช่างป้อมดูนะครับว่า รถนี่มีปัญหาตรงไหนต้องแก้ไขบ้างนะครับ อีกบ้างนะฮะ ระบบห่างใช้ได้นะครับเท่าที่ดูนะฮะ เดี๋ยวต้องลองถามช่างป้อมดูนะครับผม เดี๋ยวคุยช่างป้อมสักหน่อยนะฮะ ช่างป้อมเป็นไงบ้างรถช่างป้อม
ก็ดีใช้ได้ครับ แรง
ฮะ
ใช้ได้
ความร้อน
ไม่มีอาการอะไร
ขึ้นเท่าไหร่ช่างป้อม
ความร้อนขึ้น60กว่า
60ไฟก็ โอ้ถือว่าน้อยมากเลยนะช่างป้อมนะ
น้อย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 มาก ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับรถคันนี้ ก็มี control หน้าตกนิดหน่อยเวลาร้อน เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับไอ้เรื่องจุดนี้
อ๋อแบบมีตกกันนะ
ใบมีดตกหน่อย
<laughs> เดี๋ยวช่างป้อมจะแก้ไขให้
เดี๋ยวแก้ไขให้แล้วประกันจุดนี้
นะแล้วตรงไฮดรอลิกเป็นไงบ้างช่างป้อม
ก็ปกตินะ
ปกติดีนะ
ขึ้นปกติ
ขึ้นเร็วลงเร็วนะพวงมาลัยลูกพวงมาลัยมีปัญหาไหมช่างป้อม
ฮะ นิ่มมากนิ่มมาก
พวงมาลัยนี่มากเลยนะ
นิ่มมาก
ส่งเพลาเขาออกปกติ
ปกติครับ ปกติ
แต่แบบนี้ใช้เป็น solenoid เดิมๆใช่ไหมช่างป้อม
เดิมๆเลยครับ
ใช้สวิตช์กดนะ
ใช้สวิตช์กดไฟฟ้า
แบบเดิมๆติดรถเลยแบบห้างติดรถเลยนะ
แบบเดิมๆติดรถเลย
เดี๋ยวเราก็ไปแก้ไขตรงใบมีดอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ แก้ไขไอ้ระบบใบมีดอย่างเดียวตกร้อนร้อนแล้วตกหน่อยหนึ่งเรื่องระบบห่างไม่มีปัญหาความร้อนปกติ
อย่างอื่น ไม่มีปัญหา ความร้อนปกตินะช่างป้อมนะ
ผมอะไรนิ่ม
โอเคนะฮะก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวช่างป้อม แบบขอบคุณมากช่างป้อม <laughs> ไปช่างป้อมไถสักรอยนะฮะแล้วกลับเข้าบ้านครับ เราไปเช็ค ระบบใบมีดนะฮะใบมีดร่วงนะฮะ อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับผมทางป้อมบอก อย่างนั้นนะครับ เอาละครับผม คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะฮะ ที่ชื่นชมในผลงานของเรานะฮะเรวัตกำแพงแสนนะครับผม ครับผม ถ้าชอบสนใจรถไถฟอร์ดนะฮะ รถไถฟอร์ดเท่านั้นนะครับผม โทรมาคุยมาสอบถามกับเราได้เลยครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 081 นะฮะ 007 6640 ครับ จะเป็นรถตามสภาพหรือรถเช็คสภาพนะเรามีไว้บริการทุกๆท่านนะครับผม นะฮะ นี่ครับป้อมลงระบบ2เพลานะฮะ อันนี้เพลาเดียว สองเพลาสองเพลาอีกที อันนี้โฟวินนะครับผม เพลาเดียว เนี่ยเข้าได้กดได้นะครับระบบเพลานะฮะ พอครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ